นะครับแต่ว่าตอนนี้คุณต้องอยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับต้อง
สวัสดีครับพี่ป๋องครับ
อ่าฮะต้องช่วยบอกเสียงดังด้วย
สวัสดีครับได้ยินชัดไหมครับ
โอเคตอนนี้ต้องโทรจากที่ไหนครับ
จากที่บ้านครับพี่
แถวไหนเอ่ย
แถวบ้านพี่โก้นะครับซาฟารีเวิลด์ <laughs> ใช่ครับ
แถวแถวบ้านพี่โก้ซาฟารีเวิร์ใช่ไหมเออนะฮะแล้วฝนหยุดตกหรือยัง
ตอนนี้หยุดแล้วครับพี่
หยุดแล้วนะแล้วตอนนี้น้องอยู่กับใครครับเนี่ย
ใช่ครับ อ๋อตอนนี้แฟนช่วยน้องข้างบนแล้วครับพอดีผมอยู่ด้านล่างครับผม
อ้าวได้เลยได้เลยถ้างั้นเนี่ย
ฮะ
ย้อนกลับไปมันไกลหน่อยนะว่าฟังนะเพราะมันย้อนกลับไปถึง25 ปีเพราะเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับพี่ชายแล้วอยู่ดีๆพี่ชายเอาเรื่องนี้เนี่ยมาเล่าให้ฟังได้ยังไงครับเรื่องเพื่อนสนิทเนี่ย
ใช่ ครับ คืออย่างนี้ครับที่บ้านผมเนี่ยมีวันหนึ่งตอนที่ว่าพี่ชายมาเล่าเนี่ยคือว่าผมโทรไปคุยกันเรื่องพี่สาวผม
อืม
แล้วพี่สาวผมเนี่ยเขาเป็นคนค่อนข้างจะมี sixth sense
ครับ
นะฮะ ก็ทีนี้เสร็จก็นั่งคุยเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยจนพี่ชายผมก็บอกว่าเอ้าต้องไม่รู้เรื่องเหรอว่าตัวแกเนี่ยจริงๆแล้วแกก็มีเหมือนกันและแกก็
อืม อืม อืม
มันมีแกก็เลยเล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟัง ครับ
อืม
คือต้องถามพี่ป๋องก่อนว่าตัวพี่ป๋องเนี่ยเคย มีเพื่อนสักคนที่ว่ามันน่าแปลกตรงที่ว่า
ครับ
เรียนคนละโรงเรียนเดียวเรียนคนละโรงเรียนกัน
อืม อืม
นะฮะบ้านไม่ได้อยู่ใกล้กันเลย
อืม
แต่กลายเป็นเพื่อนที่มาสนิทกันแบบว่าสนิทกันมากเลยพี่ฮะ
อืมอืม
คือเรื่องอย่างนี้ครับ
ครับ
พี่ชายผมเนี่ย พี่ชายผมชื่อพี่ขวัญนะฮะแล้วก็เพื่อนกันชื่อพี่ปอง
ครับ อืม
แกก็รู้จักกันตั้งแต่ตอนมัธยมกันคือรู้จักกันโดยบังเอิญ
ครับ
นะฮะไปเล่นกีฬาตีแบดกันแล้วก็
อืมอืม
แบบว่าเริ่มสนิทกัน
ครับ
ก็สนิทกันมากสนิทกันแค่บอกว่าเขาจะเรียกว่าตัวติดกันเลยแต่มันแปลกตรงว่าเรียนก็คนละโรงเรียนกันบ้านไม่ได้อยู่ใกล้กันเลยพี่
อืม ครับ อืม
นะฮะ จนเวลาผ่านไปตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นผมก็ตัวผมกับพี่ปองเนี่ยถามว่ารู้จักกันก็ค่อนข้างที่สนิทเหมือนกันเพราะว่าผมกับพี่ชายผมเนี่ยอายุค่อนข้างห่างกันเยอะแต่ก็เหมือนกับว่าเป็นน้องเล็กอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืม อืม
จนมีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือก็เรียนจนจบมัธยมนะฮะจบมัธยม
อืม ครับ
พี่ชายผมไปสอบเข้าราชภัฏนะครับส่วนพี่ปองเนี่ยแกไปสอบเข้าเป็นตำรวจตระเวนชายแดนนะฮะ
อืม ครับ อืม
ก็ช่วงนั้นก็ยังตอนพี่ปองไปเรียนอยู่แกก็ เวลากลับมาเนี่ยแกก็จะมาหาพี่ผมตลอดหาพี่ขวัญตลอด
อืม
คือจะมาคุกคีอยู่ที่บ้านแบบสนุกสนานกันแบบอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ อืม
จนถึงเวลาช่วงหนึ่งจนพี่ชายผมเนี่ยเรียนจบของราชภัฏไปแล้ว
อืม ครับ
พอเรียนจบราชภัฏนะฮะช่วงนั้นยังเป็นรู้สึกจะเป็นวิไลครูอยู่ยังเป็นวิไลครูอยู่นะครับส่วนพี่ปองเนี่ยแกก็ไปบรรจุที่เป็นตำรวจตระเวนชายแดน
อืม อืม
ที่อำเภอหนึ่งในจังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะก็
ครับ
แต่ช่วงนั้นเนี่ยพี่ปองเนี่ยเขาเหมือนกับว่าด้วยอะไรนิสัยของพี่ปองเนี่ยแกเป็นคนน่ารักคนที่แบบว่า
อืม
ใครคุยด้วยก็จะชอบแกเป็นคนนิสัยดีฮะ
อืม
เจ้านายชอบ
ครับ
เขาก็เลยว่าให้พี่ปองเนี่ย ตัวพี่ปองเองเนี่ยต้องแบบว่าคือไปอบรมบ่อยเป็นเกี่ยวกับพวกสื่อสารพวกอะไรแกจะมาอบรมที่ประจวบที่ต่างจังหวัดหลายๆจังหวัดเยอะแยะเลย
อืม อืม ครับ อืม
คือมันเรื่องนี้ครับคือพี่ปองเนี่ยทุกๆครั้งเนี่ยที่ตอนนั้นตัวพี่ชายผมเนี่ยตอนนั้น ตอนนั้นสอบบรรจุได้แล้วสอบครูได้แล้วแต่คือว่ายังไม่ได้บรรจุเพราะต้องรอเวลาอยู่ช่วงนั้นก็เหมือนกับคนตกงาน
อืม ครับ อืม ครับ
นะฮะ ส่วนพี่ปองเนี่ยแกก็ตอนนั้นเป็นตำรวจตระเวนชายแดนแล้วตัวแกเนี่ย
อืม
คือทุกๆครั้งที่พี่ปองกลับมาที่บ้านที่อำเภอเมืองเนี่ย
อืม
พี่ปองเนี่ยตัวแกเองเนี่ยแกต้องแวะมาหาพี่ชายผม
ครับ
นะฮะก็คือแวะมาหาก็คือว่า ไม่เข้าบ้านนะพี่
อืม
ก็คือว่ามาถึงอุตรดิตถ์เสร็จปุ๊บมาเฮ้ยขวัญมารับที่ท่ารถทัวร์
อืม ครับ
มานอนที่บ้านผมก่อน
อืม
จะมานอนก็มานอนมาขุกอีกวันนึงก็กลับบ้าน
ครับ อืม
ก็ใช้เวลาอย่างเงี้ยอยู่ประมาณสักใหญ่พักใหญ่ๆก็คือเป็นปีอะที่ก็จะเป็นสภาพนี้ตลอด
อืม ครับ
จนมีอยู่วันหนึ่งฮะวันนั้นน่ะที่ว่า ที่ตัวพี่ปองเองเนี่ยตัวพี่ปองเองเขากลับมาเสร็จปุ๊บมาแล้วด้วยความที่ว่าพี่ชายผมก็ยุ่งวุ่นวายแบบช่วงนั้นจะยุ่งยุ่งยุ่งมาก
อืม ครับ อืมอืม อืม
พี่ปองกลับมาก็ยุ่งยุ่งยุ่งเสร็จปุ๊บมา พี่ปองเนี่ยบอกพี่ขวัญบอกว่าก็คือโทรมาบอกพี่ขวัญบอกว่าพี่ขวัญ
อืม
ขวัญไปส่งเราหน่อยที่ท่ารถทัวร์
อืม ครับ
พี่ชายผมก็ขี่มอไซค์เลยขี่รถไปส่งพี่ปองที่ท่ารถทัวร์
อืม อืม
พอพี่ชายผมกลับมาครับที่บ้าน
ครับ
ประมาณ1 ชั่วโมงฮะ พี่ปองเนี่ยนั่งมอไซค์รับจ้างกลับมาที่บ้านผมเนี่ยแล้วก็บอกว่าขวัญ
อืม
เฮ้ยมางวดนี้ไม่ได้กินเหล้ากันเลยวะอยากนั่งคุยอยากจะแบบ
อืม
นอนเล่นแบบ
อืมอืม
ได้คุยกันอะไรเงี้ย
ครับ
เสร็จปุ๊บคืนนั้นเขาก็ปาร์ตี้กัน2 คนอยู่ที่บ้านกันนั่งดื่มกัน
อืม ครับ
พอเสร็จปุ๊บมาอ่ะเช้าขึ้นมาพี่ขวัญก็ไปส่งพี่ปอง
อืม
ก็เวลาผ่านไปสักประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์ได้
อืม
นะครับ ช่วงนั้นพี่ขวัญเนี่ยเขาก็ ตัวแกในวันนั้นจะขึ้นหาแฟนที่น่าน
อืม
แกก็ขี่มอไซค์จากอุตรดิตถ์ขึ้นไปน่านเลยนะฮะ
ครับ
เสร็จปุ๊บมา
อืม
จังหวะแกขึ้นไปอยู่ไปหาแฟนแกก็คือแกจะอยู่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ
นะฮะเช้าวันจันทร์เนี่ย แกขี่มอเตอร์ไซค์กลับมา
อืม
ระหว่างทางแกขี่มาเนี่ยแกก็ขี่มาแบบไม่ได้สนใจเลยแกไปเห็นผู้ชายอยู่คนหนึ่ง
อืม อืม
พี่ป๋องต้องคิดว่าเมื่อสักประมาณ20กว่าปีก่อนเนี่ย 25-26 ปีก่อนเส้นทางเส้นนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงระหว่างน่านอุตรดิตถ์เนี่ยมันก็จะเป็นป่าๆหน่อยนะฮะ
ครับ อืม อืม
ครับมันก็จะมีเป็นภูเขาเป็นอะไรเงี้ย
ครับ
แกไปเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ยืนอยู่
อืม
กลางวันนะพี่นะ
อืม
ยืนอยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็ใส่หมวกตชด.แล้วก็ก้มหน้าอยู่
ครับ อืม อืม
แกก็ไม่คิดอะไรแกก็คิดด้วยความที่แบบว่าเอ๊ะ
ครับ
มันก็คงแบบว่าไม่มีอะไรมั้งแกขี่รถผ่านไป
อืมอืม ครับ
จนกลับมาถึงอุตรดิตถ์
อืม
ครับพอเสร็จปุ๊บมาแกมาถึงอุตรดิตถ์แกมารู้ข่าว
อืม
ว่าพี่ปองเสีย
หืม อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าวันนั้นนะครับพี่ชายผมเนี่ยอยู่ที่อุตรดิตถ์คือพี่ปองต้องกลับมาก่อน
ครับ อืม อืม
แล้วก็ต้องเข้ามาที่บ้านผมก่อน
ครับ
แล้วคืนนั้นถ้าเกิดว่าพี่ขวัญอยู่ที่บ้านก็คือพี่ปองก็จะเสียที่บ้านผมเลย
อา เออ
เหตุที่พี่ปองเสียก็คือว่าแกนอนหลับก็ตายไปเลยพี่
เออ ฮะคือเดี๋ยวนะหลับ เหมือนกับปิดสวิตช์เลย
นอนหลับครับ ปิดสวิตช์เลยครับก็คือเหมือนกับเขาเรียกว่า
คือ หลับ หลับแล้วก็เสียไปเลยเหรอฮะ
ใช่ฮะนอนหลับแล้วก็เสีย
เหรอ อ๋ออ๋อ
สมัยนั้นเขาก็เรียกว่าไหลตายอะพี่ประมาณนั้นใช่ครับก็คือว่าถ้าเกิดพี่ชายผมบอกว่าถ้าเกิดว่าวันนั้นน่ะแกอยู่ที่บ้าน
อ๋อครับอืม
ก็คือว่าตัวแกเนี่ยก็คือว่า
อืม ครับ
ก็คงจะพี่ปองก็คงจะนอนตายอยู่ข้างแกแหละ
อืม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 
ครับพอถึงช่วงนั้นพี่ขวัญก็แบบเพื่อนเสียแล้วก็ค่อนข้างจะเสียใจฮะ
อืม ครับ
จนไปทำงานศพอะไรกันผ่านมาแบบ
อืม
จนจบงานศพเสร็จปุ๊บ
ครับ
ที่บ้านพี่ปองครับพี่ปองเนี่ยเขาจะมีมอเตอร์ไซค์เขาเรียกว่ามอเตอร์ไซค์250
อืม
ซีอยู่คันนึง
อืมอืม
ก็พ่อคิดว่า ไม่อยากจะเห็นของตรงนี้แล้วเพราะว่าคิดถึงลูกก็คือว่าจะขาย
ครับ อืม อืม
พี่ป๋องใช่ไหมฮะเขาสตาร์ทเท่าไหร่ก็ไม่ติด
ครับ อ๋อ
สตาร์ทยังไงก็ไม่ติดลองแล้วให้คนแถวแถวบ้านมาสตาร์ทก็ไม่ติด
อืม อืมอืมอืม
จนพ่อเนี่ยต้องติดต่อมาหาพี่ชายผมพี่ขวัญเนี่ย
ครับ อืม อืม
บอกขวัญมาที่บ้านหน่อย
ครับ
พี่ชายผมก็ไปถึงที่บ้านพี่ปอง
อา
ก็ถามพ่อบอกทำไมไม่ติดพี่ชายผมก็ไปเช็คนู่นเช็คนี่มันก็ปกตินี่
อืม อืม อืม
มันก็ไม่มีอะไรกุญแจก็บิดได้
อืม
พี่ขวัญก็เลยนึกขึ้นมาบอกว่าปอง รถคันนี้ทิ้งไว้เนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้อะไร
ครับ
ให้พ่อเขาเอาไปขายเถอะ
อา
สิ่งแรกที่เสร็จปุ๊บมาพี่ขวัญบิดกุญแจเสร็จสตาร์ทปึ้งติดเลยครับ
เออ เหรอ
ทีเดียวติดเลยครับพี่ปอง
เฮ้ยเออๆๆๆๆๆอะฮะ
ฮะมันก็น่าแปลกก็คือทุกคนในบ้านก็งงแบบ
ก็แปลกเออ ครับอืม
เสร็จผ่านไปได้ประมาณคืนนั้นประมาณสักคืนสองคืนได้
ครับ อืม
แกก็กลับมาอยู่ที่บ้านปกติพี่ขวัญ
ครับ อา
คืนนั้นก็นอนอยู่ฮะนอนอยู่ เสร็จปุ๊บแกก็นอนอยู่ดีแกก็ฝัน
อืม ครับ
ในฝันแกก็ฝันขึ้นมาบอกว่าพี่ปองมาหา
อืม
แล้วก็คุยกัน
ครับ
นู่นสัพเพเหระเป็นยังไงแต่ผมก็ถามพี่ชายผมว่า
อาอา
แล้วในฝันนะรู้ไหมพี่ปองตายแล้ว
เออ
แกบอกแกรู้
รู้
รู้ครับแกบอกแกรู้
อืม แล้วพี่เข้ามาในลักษณะแบบไหนครับ
แก ธรรมดาเลยครับพี่ก็คือมานั่งคุยนั่ง
ธรรมดาเลยอืม ครับอืม
เล่นในบ้านที่เขาชอบนั่งกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม ครับ
คือต้องบอกก่อนนะบ้านหลังเนี้ยคือผมกับพี่ชายผมไม่ได้อยู่คนละหลังกัน
อืม
บ้านหลังเนี้ยคือพี่ชายผมจะอยู่คนเดียวช่วงนั้น
ครับ
สมัยก่อนนะฮะ
อืม
ก็คือว่าเขาก็คุยสัพเพเหระกันเสร็จปุ๊บแล้วพี่ปองเขาก็บอกว่า ขวัญ ไปอยู่กูป่ะ
หือ
แกพูดอย่างนี้เลยฮะ
อืม
โทษทีครับไปอยู่กับเราหรือเปล่า
อืม
เฮ้ยสบายดีนะ
ครับ
สบายดีนะไม่ต้องเครียดไม่ต้องอะไร
อา อาๆ
ช่วงนั้นพี่ชายผมก็ยังไม่ได้บรรจุ
ครับ
ยังไม่ได้สอบบรรจุและสอบบรรจุสอบได้แล้วแต่ยังไม่ได้บรรจุก็รอบรรจุก็เหมือนคนตกงานนะพี่ก็คือแบบรอเวลาอยู่
อืม ครับ อืม
ก็เครียดเรื่องทั้งผ่อนบ้านเรื่องนู้นเรื่องนี้
อืมอืม
พี่ชายผมบอกว่างั้นเดี๋ยวขอเวลาก่อนแล้วกัน
อืม
ก็ยังห่วงนู่นห่วงนี่อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับอืม
พี่ป๋องบอกงั้นก็ไม่เป็นไรแต่มันสบายดีนะ
อ้อ
แกก็บอกนี้แกก็บอกมันสบายดีนะ
ครับ
มันไม่ต้องเครียดเรื่องอะไร
อ้อๆ
จนเวลาผ่านไปครับพี่ป๋อง พี่ชายผมคิดว่าไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้นละ
อ๋อ
ไม่น่าจะมีอะไรแล้วทุกอย่างมันเงียบมันหายเงียบไปเลยพี่ป๋อง
อืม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 
ผ่านไป10 ปีครับพี่ป๋อง
ฮะผ่านไป10 ปี
10 ปี
อืม
มันแปลกตรงนี้ครับว่า 10 ปีเนี่ย10
อ๋อ
ปีก็คือมันก็ด้วยความที่ช่วงนั้นก็อาจจะปี 2 ปีแรกก็ด้วยความที่อาจจะเสียใจเรื่องเพื่อน
อ๋อ ครับอืมอืม
เพื่อนรักกันมาก จนเวลาผ่านไปพี่ป๋องมันก็คือมันก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วใช่ไหมครับพี่มัน 10 ปี
อืม ครับ
ไม่ได้คิดไม่ได้อะไรเลยอยู่ในสมอง
อืมอืม
มีอยู่วันหนึ่งครับแกนอนอยู่ในบ้าน
ครับ
แกบอกคืนนั้นแกก็นอนอยู่จน10 ปีอะแกบอก
อืม
อยู่ดีๆแกเหมือนกับว่าครึ่งหลับครึ่งตื่นผมก็ถามว่าฝันหรือเปล่า
ครับ อืมอืม
แกบอกไม่ได้ฝัน ไม่ได้ฝันแกรู้ตัวแกรู้สึกตัวอยู่แบบกำลังแบบเคลิ้มนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็คือยังไม่หลับ
อืม อืม ครับ
แกบอกอยู่ดีแกก็เห็นพี่ปองมานั่งอยู่ข้างเตียง
อ๋อ
ก็คือมันนั่งเป็นปกติเลยเป็นเหมือนปกติผมก็ถามไม่ได้หลับชัวร์นะไม่ได้ฝันนะแกบอกไม่ได้ฝัน
อ๋อ ครับ อืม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 
แกก็เลยอ้าวเฮ้ยมาได้ไง
ครับ
อะไรเงี้ย พี่ปองเขาก็นั่งคุยข้างคุยพี่ขวัญเขาก็คุยถามมันเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม
อะไรเงี้ยแต่10 ปีที่ผ่านมานี่คือพี่ชายผมตอนนั้นเขาบรรจุละบรรจุสอบ
ครับ อืม
บรรจุครูละเป็นครูขึ้นไปสอนหนังสือจังหวัดน่านละ
ครับ อืมอืมอืม
นะฮะ แต่ตัวแกก็จะตีมาทุกๆวันศุกร์วันเสาร์อะไรเงี้ยวันเสาร์อาทิตย์แกจะมานอนที่บ้าน
ครับ อืม
แกก็บอกพี่ปองก็มานั่งคุยนู่นนี่แบบคุยแบบเฮ้ยแล้วถามว่า10
อืม
ปีมันไปอยู่ไหนมา
อืมอืมอืม
แกบอกก็อยู่อย่างนี้แหละ
เหรอ
แกก็บอกก็อยู่อย่างนี้แหละก็
อืม
อยู่ไปไปมาๆอยู่อะไรเงี้ยแต่ถามแล้วเป็นยังไง
ครับอืม
แกก็บอกว่ามันก็ไม่มีอะไรมันก็สบายดีแบบว่ามันก็สบายไม่เดือดไม่ร้อนไม่หิวไม่อะไรไม่อดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อ๋อ ครับ อืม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 
ครับแบบมีอะไรกินตลอดอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วพี่ปองก็ย้อนถามอีกว่าขวัญ ถึงเวลาแล้วมึงมาอยู่กับกูเปล่า
หืม เดี๋ยวนะนี่คือการชวนรอบสอง
10 ปีกลับมาชวนอีกรอบนึงครับ
หลังจากตอนนู้นที่ชวนรอบแรกผ่านมา10 ปีมาชวนอีกครั้งเป็นรอบที่สอง ว่ามึงไปอยู่กับกูไหมอืม
ใช่ครับ ใช่
อืม
ครับ แล้วก็พี่ชายผมก็ตอนนั้นเนี่ยพอดีว่าแกมีลูกเล็กอยู่แกก็เลยบอกว่า
ครับ อ๋อ ครับ
บอกปองก็คงจะไปด้วยไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตอนนี้ลูกก็มีแล้ว
ครับ
นะจะต้องเลี้ยงดูลูกก่อน
อืม
ถ้าเกิดว่า ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวไว้เราค่อยไปเจอกันดีกว่า
อืม
ก็พี่ปองเขาก็ยังนั่งคุยบอกไม่ไปจริงนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
เขายังถามเลยว่าคงไม่ไปแล้วล่ะพี่ปองบอกงั้นก็ไม่เป็นไรแกก็บอกงั้นก็ไม่เป็นไรละกันก็บอกว่างั้นก็โชคดีอะไรประมาณนี้ครับฮะ
ครับเออ เออ ครับ อืม
ก็เรื่องก็จะประมาณขนาดนี้แหละครับพี่ปอง
โอ้โห เฮ้ยผมอยากจะบอกว่ามันเป็นการฟังเรื่องที่มันอาจจะไม่ได้ขนลุกฟึบนะแต่ขนลุกเหมือนมาเหมือนเป็นการขนลุกที่มาเรื่อยๆอ่ะมาเรื่อยๆ
ใช่ครับ ใช่ฮะ
นะครับคือพอยิ่งย้อนกลับไปเนี่ยผมรู้สึกเฮ้ยมันแสดงว่าวิญญาณไม่ได้ไปไหนเหรอต้อง
ครับ
วิญญาณพี่เขายังอยู่เหรอฮะแล้วยังไงแล้วพอครบ10 ปีก็วนเวียนเพื่อกลับมาถามคำถามเดิมแล้วบังเอิญ
ใช่มันแปลกตรง10 ปีนะพี่
เออแต่ว่าบังเอิญคนที่อยู่เนี่ยคือก็มีลูกมีครอบครัวแล้วเนี่ยก็ไม่อยากไปแล้วอ่ะแต่ถ้าสมมุติเล่นๆนะว่าถ้าบังเอิญพี่เราเขาเกิดตกปากรับคำว่าจะไปเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
จะไปยังไงอ่ะ
ครับ
เออ
ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันครับพี่ป๋อง
เออเออเออจะไปยังไงอ่ะ
ฮะ
โอ้โห
แล้วก็จริงๆแล้วบ้านหลังที่พี่ชายผมอยู่เนี่ยจริงๆมันเรื่องเยอะมากพี่ป๋อง
ครับ เหรอ
โอ้โหอันนี้ผมสัมผัสเองก็มีเหมือนกัน
เหรอเอาวันหลังวันหลังมาเล่าให้พี่ฟังนะครับวันนี้เอาเรื่องตรงเรื่องเพื่อนสนิทก่อนหลังจากนั้นฮะพอเข้ามาในจากปีแรกนะแล้วพอมา10
ได้ครับ ฮะ
ปีแล้วมาอีกรอบหนึ่งแล้วพี่ชายเราปฏิเสธไปเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเขายังมาอีกไหม
ไม่มาครับพี่
ไม่มาแล้ว
หายไปเลยพี่จนแบบพี่ชายผมงงตรงที่แบบ
เหรอ
มันแปลกใจตรงที่ว่า
อืม
10 ปี
ครับ
คือก่อนหน้านั้นไม่มีเหตุการณ์ที่จะมาเลยพี่
อืมอืม อืม
ฮะ พอถึงเวลาเสร็จปุ๊บตัวเขา
ครับ
มาแล้วก็ หายไปเลย
อืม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  เอออันนี้ก็แปลกเนาะนะครับถ้าพี่ป๋องย้อนกลับไปตอนต้นที่บอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเห็นผู้ชายกลางวันแสกๆนะใส่เสื้อใส่หมวกเลยนะใส่หมวกตชด
แปลกครับ ฮะ ครับ เป็นหมวกตชดครับ
เออ
หมวกเหมือนที่พี่ปองเป็นชุดที่ของพี่ปองเขาครับเป็นหมวก
แสดงว่าณตอนนั้นที่เห็นนี่คือพี่เขาเสียไปแล้ว
เสียแล้วครับ
เสียแล้วแล้วคงมาปรากฏตัวให้พี่เราเห็นเหรอ
ผมพูดกับพี่ขวัญผมบอกว่า
อืม
บอกพี่ขวัญ
ครับ
ชาวบ้านหรือเปล่า
อืม
แกบอกว่าแกก็บอกนะต้อง
ครับ
ป่าตรงช่วงถึงเป็นป่าข้างถนนเถอะแต่มันเป็นป่าจริงๆมันไม่ใช่สวน
อืมอืม ครับ อ๋อ
มันไม่ใช่สวนแบบสวนอะไรต่างๆอะไรเงี้ย
อืมอืม
คือมันเป็นไปไม่ได้ที่คนเนี่ยจะไปยืนอยู่ในนั้น
ครับ อืม
แล้วยืนก้มหน้าเหมือนยืนก้มหน้าแบบก้มหน้าแบบเหมือนก้มหน้าไม่มองใครอ่ะ
ครับ อืม
ประมาณนั้นครับ ฮะ
เออแต่เรื่องนี้แปลกดีนะครับ
มันแปลกดีครับมันเรื่องแปลก
มันคงจะเป็นเออผมพี่รู้สึกว่ามันเป็นความขนลุกอะแต่เป็นความขนลุกที่มาพร้อมกับเรื่องแปลกๆเรื่องของคนสองคนที่ดูเหมือนต่างกันแต่ก็มาสนิทกันคนหนึงอยู่คนหนึงไม่อยู่แต่เหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างมันยังคงเกี่ยวกันอยู่มันยังคงผูกกันอยู่เป็นความผูกพันน่ะ
ฮะ ครับ ใช่ครับ
เนาะ
ครับ
นะครับอ้าวโอเคต้องนะครับเลยเดี๋ยวครั้งหน้า
ฮะ พี่ป๋องกับผมนี่ผมเคยเจอพี่ป๋อง เคยคุยกับพี่ป๋องนอกรอบไม่ได้คุยในวิทยุเหมือนกันนะฮะ
อ่าที่ไหนครับ
ตอนนั้นพี่ป๋องจำรายการเสียงลับจับไมค์ได้ป่ะ
เสียงลับจับไมค์ทางช่องสามป่ะ
ใช่เคสพี่พลพลนะฮะ
เออ เอาแล้วเราเป็นใคร
ครับ ผมเป็นจริงๆเป็นก๊อปปี้ของพี่พลพลนะ
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
ใช่
อ๋อต้องเป็นก๊อปปี้พี่พลพลตอนนู้นเหรอฮะแล้วเราก็ได้คุยกันเอาเหรอ
ใช่ใช่ครับ ก็นั่งคุยกับพี่ป๋องอยู่เหมือนกันฮะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวถ้าครั้งหน้าเนี่ยเราเจอกันอีกเนี่ยต้องลองเอาเรื่องที่เกิดขึ้นที่บ้านมาเล่าพี่ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงนะ
ครับ ฮะ ครับ ครับ แล้วจริงๆจริงๆแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งผมไปทำรายการเคเบิลทีวีแต่ตอนนี้ช่องมันยุบไปแล้วพี่
อืม ครับ อืม
ช่วงนั้นผมก็ทำคือผมจริงๆเนี่ยคือชอบพี่ป๋องมันไอดอลอยู่ครับช่วงนั้นผมทำรายการผีอยู่
ครับ อืม ครับ
นะครับ แล้วก็ไปเหมือนกับว่าไปสถานที่ในช่วงปริมณฑลพวกในกรุงเทพแบบก็มี
อืม ครับ
มีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่เจอืเหมือนกันที่บางจุด
อ ม อ๋อเอาเอาเอาได้ได้ได้ทางวันหน้าวันหลังนะวันไหนสะดวกก็โทรมาเล่าพี่ฟังนะเดี๋ยวก่อนตอนนั้นจำได้ว่าที่เป็นรายการในช่องเคเบิลที่ทำกับพี่แจ็คป่ะ
ใช้ได้เหมือนกัน ฮะ <laughs> ได้ครับพี่ป๋องครับ อ๋อใช่ครับทางไอ้แจ็คครับ
ใช่ป่ะเออใช่ไหมใช้ชื่อรายการว่าอะไรพี่จำไม่ได้ตอนนั้น
<laughs> ใช่ใช่ เฮียนเฮียนครับ
เออสักอย่างหนึ่งสักอย่างอ๋อต้องเองใช่ไหม
ใช่ครับพี่
เออโอเคโอเคได้เลยแต่ว่าตอนนี้น้องน้องไม่ได้ทำรายการนั้นแล้ว
ฮะครับผม อ๋อไม่ได้ทำครับพี่เพราะรายการตอนนั้นยุบไปแล้วครับฮะ
เอาเหรอ เอา
ครับ
มันจะออกอากาศตอนนี้พี่จำได้ว่าเป็นช่องของ
<laughs>
PSI ป่ะ
คิสไอครับพี่ช่อง 66ครับสมัยก่อนใช่ใช่ใช่
สักอย่างหนึ่ง สักอย่างหนึ่งเนาะ นะครับอ้าวได้ไงต้องขอบคุณมากที่นำประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังนะครับ
ใช่ครับพี่ป๋อง ได้ครับขอบคุณมากครับพี่ป๋องครับ
ครับผมขอบคุณครับต้องขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี